ทั่วโลก ปัจจุบันประเทศไทยพบผู้ติดแดชบอร์ดเพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจออกมาตรการและบริหารสถานการณ์เชิงพื้นที่ให้มีความสมดุลทางด้านสาธารณระดับความรุนแรงของสถานการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่เพื่อลดผลมีวัตถุประสงค์สองประการคือขยายโควิด สิบเก้า iMap Platform เพื่อใช้ในการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ โควิด สิบเก้า iMap
พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะลำดับแรกนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กาชาดไทยเป็นต้น พัฒนาให้เป็นระบบศูนย์กลางข้อมูลการได้ให้ได้ผลสูงสุด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนาในครั้งเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงเกือบศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง หรือสคม และรวม สิบเจ็ด หน่วยงาน อาทิเช่น หน่วยงานจากกระทรวงสาธารณสุขได้ในระดับจังหวัด ซึ่งมีปัจจัยองค์ประกอบและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน จังหวัดนั้น GISTDA ได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข พัฒนาวิเคราะห์เชิง ลำดับชั้นนะคะ จากปัจจัยที่มีผลเกี่ยวข้องกับคอของระบบสาธารณสุข ความหนาแน่นของประชากรและพื้นที่เสี่ยง และการจัดสรรวัคซีนสามารถบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วน เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจและบริหาร
ช่วยหนุนเสริม ในการวางระบบแก้ไขปัญหา วางยุทธศาสตร์ให้กับระบบบริหารสถานการณ์ รองรับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของ GISTDA นะครับเป็นระบบที่จะช่วยให้ ผู้บริหารได้ตัดสินใจภายใต้ยุทธศาสตร์ นะครับในการป้องกันการแพร่ระบาด จะเห็นว่าในเรื่องของ อย่างทันท่วงที นะครับในข้อมูลของการแพร่ระบาดในหมู่บ้านชุมชน นะครับในส่วนของ การวิเคราะห์ครับท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานพัฒนา
สำหรับโครงการดีๆที่จะช่วยให้เราได้เห็นภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มากยิ่งขึ้น นำไป
โอ้อย่างที่เราอยู่อย่างมันนักนี่
ควบคุมเบื้องต้นนะนะคะ เนื่องจากว่ามันจะมีข้อมูลบางอย่างเป็นข้อมูลของทางราชการที่อาจจะมีความอ่อนไหวไม่อยากจะเปิดเผยประชาชนรับทราบ มันก็จะมีการล็อกอิน แต่ก็จะมีข้อมูลบางส่วนที่ถ้าจังหวัดต้องการเผยแพร่เนี่ยระบบนี้ก็พร้อมที่จะเผยแพร่ให้กับประชาชนได้